สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Yaa Oagui Styles นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่เนื้อปิ้งย่างด้วยกันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แบรนด์ MaxBeef นะ ซึ่งเป็นสาขาซีคอนบางแคนะคะ จริงๆแล้ววันนี้จะมาทานในราคา 1,299 บาทบวกๆนะ แต่ว่าเขาของหมดเขาเป็นเนื้อแบบซูเปอร์พรีเมียมเนาะพวกไทยวากิวอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เลยต้องทานในราคาที่ 699 บาทบวกๆเนาะ ราคาที่ยาพูดนี้นะคะก็เป็นราคาต่อ 1 ท่านนะคะ อันนี้ก็มี 389 เน็ต ด้วยเช่นกันเนาะเขา no credit card และเดบิตนะคะ เรามาที่ตู้อาหารกันเลยเนาะตรงนี้นะคะเราก็สามารถมาบอกพนักงานรับอาหารได้เลยนะ มีทั้ง หมูแล้วก็ตู้เนื้อนะคะ ซึ่งในราคา 389 เน็ตเนี่ยเขาก็จะมา เอาอาหารกันตรงนี้นะคะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยยาก็ไม่ได้สั่งเลย ไม่ได้มารับไปเลยนะ เพราะว่ายาจะทานในราคา 699 บวกบวกให้มันคุ้มก่อนค่ะ ค่ะทุกคนเนื้อพรีเมียมของเขาเนาะ และอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ MaxBeef ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีข้าว แล้วก็มีน้ำซุปยังไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็มีเฉาก๊วย มีสาหร่าย มีกิมจินะ แล้วก็มีน้ำจิ้มต่างๆ ก็มาปรุงได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยพุดดิ้งนะ ข้างบนก็จะเป็นวุ้น แล้วก็โรยหน้าด้วย rainbow topping แล้วก็มีขนมไทย แล้วก็ยังมีข้าวปั้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งข้าวปั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีหลากหลายเหมือนกับบางแบรนด์ยี่ห้ออื่นเนาะ แล้วก็มีน้ำหวานต่างๆนะคะ ก็ น้ำหวานนี้เขาจะแยกจากราคาค่าอาหารเนาะ ก็จะอยู่ที่คนละ 39 บาท refill นะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อสันในกับเนื้อสันนอก และก็อันนี้เป็นใบพายค่ะ ถ้ายาจำชื่อเนื้อผิดนะทุกคนก็ให้อภัยกันละกันนะ บางทียาก็สมองเบลอๆเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ พยายามคิดและทบทวนแล้วนะคะ ยาก็มีสั่งกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นี้มาด้วยนะ กุ้งของเขานี่ก็ค่อนข้างจะดีใช้ได้เลย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสันไหล่ A นะคะ มาเดี๋ยวเราก็จะมาอันนี้มีสเต็กนะ ยาสั่งมา2ที่เลย แล้วก็อันนี้ลิปอายค่ะ ส่วนอันนี้เป็นไข่ ไม่ใช่ไข่ เนื้อย่างลาวานะคะ ข้างบนจะโรยหน้าด้วยไข่กุ้งเนาะ สุกมาแล้วเดี๋ยวยาก็จะทานเลยนะคะ
นี้ยาจะกิน อะไรวะ เนื้อลาวานะ โต๊ะมันแคบมากทุกคน 什么 นะพูดกับกล้อง
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อันนี้อร่อยอ่ะป้า
ใครกินมีเนื้อให้เธอแล้วทำไมไม่กินอ่ะ
ป้าลาวาอร่อย
ฮะทำไมเนื้อไม่กินมามองอะไรตรงนี้ สั่งเลย
ลาวาหาชี
กลับมาอีกสามที่เลยกินทุกคืนลองดู
ผมไม่หมด ดูในกล่องเลย ขอที่ถูก
และเนื่องด้วยในร้านนะคะ ก็มีความเสียงดังพอสมควรเนาะ ยาก็เลยทำคลิปแบบให้พอได้ยินเสียงตัวเองพูดบ้างนะคะทุกคน
ทำไมไม่ดึงขึ้นเขียนเสื้อขึ้นไปอ่ะ
ก็จะได้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ
นี่มา ให้ใส่นี่
แล้วก็ยังมีเสียงเพลงเป็นบางช่วงด้วยนะ
นี่บ้าง
<laughs> ยาก็ทำคลิปอย่างยากลำบากพอสมควรเลยจ้ะ
ใครกินเนี่ย ใครกินจะใส่ซอสป่ะ
นี่ไงไทยจีหม่ามาทำให้แล้ว อ๋อซอสย่าง
ใช่เหรอ
เอาดิ
ไม่น่าใช่นะนี่ซอสชีส
เดี๋ยวแกะกิมจิก่อน อันนี้อะไรลิปอายเหรอ
นี่สันในหรืออะไรอ่ะ
อ๋อสันในสันในสันในสไลด์
ทำไมไม่ใช้ตัวนี้ตะเกียบใช้กินของ สุกแล้ว ใบไผ่อร่อย นี่ชิ้นนี้นี่คืออะไรอ่ะ เอามาไว้ฝั่งนี้สิ
อันนั้นน่าสันในเอ
มาม่าทำไมทำน้ำจิ้มให้ใครกินเยอะมากเลยเนี่ย
เยอะเหรอ
ทำไมต้องสองถ้วยอ่ะ
เขาเอาไปทำเองถ้วยหนึ่ง โอ้ยหมาม่าจะเคี้ยวไม่ต้องคุยกับหมาม่าหรอกตอนนี้หมาม่าเคี้ยวไม่ไหวแล้ว แอบเหนียว ละไปซื้อปั้น อันนี้นุ่มอ่ะ ไปขาย
โอ้ เหนื่อยกว่าตีแบดอีก
ย่างเนื้อบอกว่าเหนื่อยกว่าตีแบด
Check the mic and make sure it sound right, boy.
กำลังถ่ายแป๊บนึง อย่าแกล้งดิเบบี
这个也好吃。
ไหลไหลยกมาขอหน่อย ถามชิม <laughs> ปิ้งมาปิ้งมา กินกุ้งก่อน โอ้ยไข่กุ้งไหล ไข่กุ้งยังไม่สุก MaxBeef วันนี้เรามากินร้าน MaxBeef นะมีบอกชื่อร้าน
เก็ต ไอ้กินเอาเม็ด กดลงไปอย่าใส่ไว้อย่างนั้น
กุ้งเขาเด้งใช้ได้แล้วตัวใหญ่ วันนี้เรากิน699
อืม
สมอ
นุ่มมาก
สมอสมอสมอ
อย่าให้แก่เกินไป เฮ้ยใครทำ ฝาหม้อแตกเหรอ
ฝาหม้ออะไรฉันก็ว่าฝาหม้อหายไปไหน ฉันกินอยู่แล้วพูดถึงฝาหม้อ <laughs> สอง ขอผักกาดแก้วอันหนึ่งดิทอด แต่เรา ขอผักกาดกัน
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
ที่นี่คืออะไรอ่ะทำไมเหนียวจัง ฉันเจออันแรกแล้วแน่ แอบน้อย <laughs> แอบกล้อง อยากสนุกแต่แอบกล้อง
บอกแล้วไล่มา
มีความกลัวเนื้อไม่สุก
สุกเกินไปก็ไม่อร่อย
It sound right, boy.
กินเพียวๆดูก่อนว่าเขา อันนี้นุ่ม
พริกไทย
อร่อย
อ๋อใช่ว่ะ ลืมใส่เกลือ โอ้ยไม่มีใครเอาอ่ะ
วันนี้นะคะ ยาก็พาเด็กๆมาทานข้าวนอกบ้านเนาะเพราะว่าเราเพิ่งสอบเสร็จนะคะ2 อาทิตย์กับการอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักสมองมากๆเลยเนาะหลังจากเรียนเปียโนเสร็จเราก็เลยมาหาอะไรทานชิลๆกันเนาะและโรงเรียนเนี่ยก็จะปิดตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 4 มกราเนาะคริสต์มาสถึงปีใหม่เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามกราจะได้เปิดหรือเปล่าเนาะเพราะช่วงนี้โอไมครอนกำลังมาจ้า
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
แล้วยาก็ยังสั่งเนื้อมาทานอีก 3-4 รอบนะคะ ก็สั่งในแบบที่เราชอบกินเนาะ ก็แบบกินให้อิ่มให้คุ้มนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้นะคะ จ่ายไปประมาณ 3,200 บาทนะคะ บวกนู่นนี่นั่นของเขาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ยาคิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะไปทานราคา 1,299 บาท บวกบวกบ้างนะ แต่ว่าคงจะเป็นสาขาอื่นนะ เพราะว่าอยากเห็นความแตกต่างไง เพราะว่าดูที่คนอื่นเขารีวิวนะ ก็แต่ละสาขาก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปลอง มีโอกาสจะไปลองอีกรอบหนึ่งนะคะ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะ ยาคิดว่าเป็นเวลาที่โอเคเลยนะคะ คือมันไม่รีบร้อนเกินไปนั่นเองนะ แล้วมันก็ทานได้แบบอิ่มๆเต็มๆนะคะ เรื่อยๆ สบายๆ โอเค ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะทุกคน ในขณะที่คนอื่นเขาวางตะเกียบ วางมือกันหมดแล้วนะ เพราะว่าเขาทานไอติมขนมอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ยาก็ยังทานอยู่นะคะ เพราะว่าเวลายังเหลืออยู่เนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ยาก็จะ bye bye ลาเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ring the bell ให้ยาด้วยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดในคลิปนี้ยาพูดผิดหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบาย เจเจียนค่ะ See you next time ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็มีความสุขกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บาย